ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ บ่าวราญก็สิมาเฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับ
เดี๋ยวสนงสิมาตำป่นกุ้งเด้อจ้ะกุ้งสิฝอยเนาะ
แม่น
สนงอุ้ยมีปลาเฮ็ดให้เหลือกดีอยู่
หึ
ปลาร้านลองไปใส่เหรียญอยู่หน้ามาเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ถ่ายคลิปตอนไปใส่เด้อจ้ะบ่คิดว่าเพิ่นสิถูกเนาะเดี๋ยวสนงสิตำป่น
ตำป่นกุ้ง ตำแบบสุกแบบดิบบ่ซะน้อง
แม่นจ้ะ
เอาแบบเดียวบ่
สุกกับดิบนำจ้ะสนงก็ต้มน้ำปลาร้าไว้อยู่จ้ะไว้ใส่ตัวเพิ่นสุกเนาะบ่าวราญก็ใส่
เออ
ไปไปกู้มาแต่จักโมงก็ประมาณบ่ายสามเนาะ
แม่น
ลองใส่แต่ช่วงเจ็ดแปดโมงเด้อจ้ะเพิ่นกำลังไปไปอยาก
เออบ่บ่ได้บ่ได้หยังบุ
ปรับ กำลังไปยาม
ตาน้องนี่ ลิ้นพันกันไปเลย
ไปเกี่ยวข้าวมารถเกี่ยวข้าวก็บ่แล้วจ้ะรถพังก่อนเนาะเราก็เลยไปยามกุ้งมาไว้จ้ะเพื่อสิได้เฮ็ดกินก็จนค่ำเนาะเพื่อสิเฮ็ดเวียกแล้ว
แม่นครับ มื้ออื่นก็สิได้เกี่ยวข้าวอีกอยู่เนาะ
จ้า แต่ว่าช่วงประมาณดึกๆเราสิได้ไปเอาปลาอยู่เนาะ
แม่นครับ
ไปเอาปลาส้มเด้อจ้ะสาวนงสั่งเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เนาะ
ครับ
ปลาส้มเจ้านี้ขึ้นชื่อขนาดเด้อจ้ะของอำเภอบุณฑริกเนาะ
แม่น
เป็นปลาเขาเอิ้นน้ำโดมเนาะแถวบุณฑริกเพิ่นเอิ้นน้ำโดมเนาะจ้ะคันแถวอุบลนี่โซนทางบ้านสาวนงสิเอิ้นแม่น้ำมูลเนาะจักสิเดียวกันหรือบ่เดะล่ะ
เป็นเป็นแยกออกไปนะ
ไปบ้านบ่าวจุนันนี่ก็สิเอิ้นน้ำโขงเนาะ
แม่น ตัวนั้นแม่น้ำใหญ่แล้วตัวนั้น
อะไรลูกจ้าจ้าจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ไหมสาวนงก็สิใส่มะขามเปียกเด้อจ้ะมะขามเปียกเนี่ยสาวนงแกะไว้แต่ปีที่แล้วเนาะ
แม่น
ใส่กระปุกไว้เนาะจ้ะสีเพิ่นก็สีดำๆเนี่ยเนาะ
ครับ
ดำแต่ก็ยังรสชาติเปรี้ยวๆดีอยู่เด้อจ้ะใส่น้ำมะขามเปียกนี่เพิ่นสิใส่มะขามเปียกเพิ่นสิออกเปรี้ยวเปรี้ยวมีหวานนิดๆเนาะ
ครับ
ถ้าคือน้ำมะนาวนี่เพิ่นสิเปรี้ยวจี๊ดเนาะจ้ะ
อือ หยอดน้ำมะนาวต้องก้อยสาวนง
บ้านเราคันตำป่นกุ้งใส่มะขามเปียกเนาะ
แม่น
โอ้ยเอามุนอยู่บ่
เอาจักหน่อย
เผื่อพ่อใหญ่เรานำเนาะ
แม่น
ว่าสาวนงก็เลี้ยงน้าบ่าวเนาะเลี้ยงพ่อใหญ่เนาะจ้ะเพิ่นก็หกสิบกว่าปีแล้วเนาะสาวนงเอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่เด้อจ้ะเพิ่นเป็นน้องชายแม่สาวนงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสาวนงหาข้าวคั่วก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่าไป อ่า สาวนงก็จะปรุงนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป
พริกเรานี่สาวนงตำพริกสดเนาะพริกปีกับหอมแดงใส่แล้วเด้อจ้ะข้าวคั่วใส่หลายๆจั่งหอมแรง
แม่นครับ
ผงนัวเฮาเนาะ
แม่นครับ
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าเนาะหลายอยู่บ่เฮาซ้ำนั้น
หึหึ บ่ต้องใส่หลายดอก
พอแล้วเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะ โอ้น้ำลายแตก
หึบ่แม่นสิส้มเด้อ
หอมเนาะหอมมาก เห็นหนูว่าเรามาวางมือบ่
เห็น
เดี๋ยวตำแล้วเราสิได้ใส่หอมด้วยจ้ะ อู้คือหอม
หอมข้าวคั่วเด้อบัด เอาคั่วลงไปแล้ว เด้อกินข้าวแลงกับสาวนงกับบ่าวราญครับ ตำป่นกุ้งครับ ตำป่นกุ้งนี่ก็บ่ได้กินมาโดนแล้วเนาะ
จ้าเดี๋ยวซะน้องเอาหอมก่อน
สาวนงกำลังหั่นหอม
ส่วนหอมเราก็มี ผักสะระแหน่เนาะ
แม่นครับ
หอมปีหรือว่าชีฝรั่งเนาะจ้ะแล้วก็ต้นหอมเด้อจ้ะ ใส่เท่าที่มีเนาะแต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะบ่ใส่คือเฮาเนาะ
อืม สูตรไผสูตรมันครับ
ซะน้อง
สูตรสาวนงครับ
มันสิซะน้องแล้ว
หึ
แม่เนี่ยแม่ซะน้องยายซะน้องก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ
บ่
ซะน้องก็จำเอา
ตั้งแต่สมัยหาบถ้วยป่นขวมพู้น
เออตอนนั้นซะน้องอยู่ป สี่ได้นั่น
หึ
แม่ไล่ตีว่าซั่นนะ
โอ้ยแต่แม่นคือเดี๋ยวนี้เนาะถ่ายลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยพี่น้องคือสิหัวขวนคักเนาะ
แม่สะนง ปกติสะนงก็สิได้ไปดำนาอยู่ได้แต่ว่ามื้อนั้น ยายเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไปไสดอก เพราะว่ายายสิไปคุยกับข้าวเนาะแต่สะนงอยู่ประประถมเว้าอดีตให้ฟังอีกกันเด้อจ้ะเผื่อพี่น้องบ่ทันได้ฟังเนาะ แม่ก็ว่าอันหนูแม่ต้มปลาไว้หั่นเด้อกะว่า แจ้งมาแหน่ใกล้สิสองโมงจึงอีหลาตำป่นไปส่งแม่แหน่เด้อข้าวแม่นึ่งไว้ให้แล้ว
อืม แม่ไปดำนาก่อนครับ
แม่ไปดำนาก่อนเนาะ สะนงก็จ้า ใส่หอมไปนำเนาะบอกไปนำเนาะ
แม่นครับ
ป่านสะนงตำแล้วปรุงแล้วเรียบร้อยซีมาเสียบค่ะสำหรับเจ้าของแล้วเนาะจ้ะ สะนงก็เอา กองข้าวใส่คุขางหนึ่ง กับหม้อป่นสะนงก็เอาใส่ในคุขางหนึ่งสะนงก็หาบลงไปหน้าหาแม่แล้วบาด หาไปไกลสิฮอดแม่เลยเด้อจ้ะ
บ่ได้หัว
คุหลุดออกจากแม่ข้านตกลงแจหน้าหม้อป่น หม้อป่นสะนงควง
ย่างสาวนงย่างแอวแข็งแรงครับ
กองเขา กองเขาก็หลุดออกนำกันเขาเหี่ยเบิดป่นเหี่ยเบิด สะนงหอมแห้งนึงแม่สะนงว่าไปหยังล่ะนาง
แม่
หม้อป่นขวม
แม่เว้าได้คำเดียว แม่นบ่ซะน้อง
เราจะหายแล้วนะเราหิวข้าว บ่จะต้องมา บนขวามมันก็สัวตายมันแท้
ใครใครอยู่บ่ได้เป็นอัน ของของเขา
กันนอนกัน
ของเขาขาน้อยขาลูก
ขาลูกบ่ บ้านนี้เอาก็ได้เสียจักได้เสียมันจะใส่ไรดีต้องต้องเล่นอ่อมทุ่ง
อือฮึ
แม่ตาลงใจหลาย
อือ บ่ใจหลายจั่งใดหิวข้าวก็หิว
ถ้าสิอยากให้มันขวมเนาะ เก็บ แต่เป็นแต่ที่ตัวแห่งพอตาลงเก็บออกจากหม้อทายอย่างนี้
หึ
แต่ที่ตัวสาดนะสิมั้ง เอาละสิมั้ง เสียงว่าจับออกได้ดีเด้อ น่าบ่มันน่าใส่น้ำปลา
แม่นเนาะ
มันหรอ ปลาให้ใส่ ใส่หลายบ่ต้องใส่หลายบ่
พอๆๆ
บ่
โอ้เผ็ดดี
ไม่ดีบ่
เผ็ดเผ็ดพริกปีเด้พริก
ให้กินดิบต้องใส่เผ็ดๆถึงจะบ่ข้าว พอแล้วเนาะแล้วตักออกแล้วสิแบ่งใส่ถ้วย
ครับ
ไว้นอกจากนั้นเราสิเอาน้ำป่นมาใส่น้ำปลาร้ามาใส่
อืม เอา
แบ่งใส่จานเนาะ
ทำปรุงแล้วล่ะครับ
เป็นเสียอยู่ว่าล่ะ
แต่แซ่บอยู่
เอาลายไปดิบ
บ่พอละครับ
นั่นใส่เอาน้ำหอมใส่เนาะ น้ำปลาร้าที่สาวนงต้มแล้ว
เข้มเด้
โอเคน้ำปลาร้าน้อยๆ ให้เป็นซุปจักหน่อยนะจ๊ะ
อ่า หอมแล้วล่ะ
อีกใส่ไปซะเสียดาย
นี่
น้องหมาพี่น้องถามว่างูสิบ่กินมาซะน้องเอาใหญ่มาอยู่บ้านน่ะเด้อจ้ะนำเห็นน่ะเนาะ
อืมแม่นครับ
เห็นน่ะก็เอาเพิ่นใหญ่มาอยู่บ้านทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นละจ้ะ เรียบร้อยแล้ว มาซะน้องนั่นบ่ได้ขายเด้อจ้ะแต่ว่าพี่น้องคันอยู่ใกล้ๆคันมาเอาได้ก็มาเอาเนาะ
อือฮึ แม่นครับ
สามารถมาได้ก็มาเอาเด้อจ้ะ ซะน้องบ่ได้แพงเลยหมามีแต่ตัวงาม
อืม มีห้าตัวเนาะ
ๆจ้ะ ใส่ตัวเก่าเพิ่นนี่เนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เป็นแล้ว บ่เป็นหยังใส่ได้
พอเพิ่มได้นี่
อืมพอดี
เหนียวดีปานยังจ้ะบัดนี้ เราใส่น้ำ อุ่นเนาะหรือว่าน้ำซุปสิ
เปลี่ยนสีแล้วตัวกุ้งเพิ่น
นั่นแหละใส่ที่ข้นๆเนี่ย ใส่น้ำอุ่นลงไปมันก็สิข้นเหนียวดีจ้ะ ทำข้าวตุ๋ยบานเนาะเฮ้ย ลายเตะ
สอนสดพอดีบ่
ฮะ
สอนสดเลย
เอาส่วนเลยบ่
อือฮึ
โลโก้เนาะเจ้านี่
อืม
เรียบร้อย
มาลานว่าสิบ่กินข้าวเด้
กินบ่บาน อยู่ได้อยู่บ่
นะ เทียมหอมอยู่
แต่จะต้องไปเอาถาดผักกันด้วยจ้ะ
นี่
อันนี้แบบดิบเนาะ
แม่นครับ
อันนี้แบบลวกด้วยจ้ะใส่ น้ำไปน้ำ นี่นี่
นี่ ครับเมนูของเราครับนี่คือตำป่นกุ้งครับ
อันนี้เป็น ทำปนแบบดิบเนาะ
แม่น
อันนี้สะดุ้งเด้อจ้ะ เออสะดุ้งกุ้งเนาะ <laughs> ว่าน้ำลวกเอาเนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นสุกแห้งเนาะ
อืมครับ
ผักเขาก็สิมี
มีกระเทียม
มะระจีนเนาะจ้ะกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเนาะแล้วก็หน่อไม้เนาะจ้ะ
แม่น
อันนี้ก็สิเป็นผักเมกเนาะจ้ะ สีหอมต้นหอมเด้อจ้ะเป็นผักเมกนี่เข้ากันแห้งได้กับป่นกุ้ง
หอม อืมสุดยอดครับ
แต่คลิปนี้เราก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะ
แม่นครับก็สิบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ
จ้า
ครับมาเด้อมากินข้าวกับบ่าวราญกับสาวนงครับ
จ้าเราก็สิได้ไปกินข้าวแล้วเนาะจ้า
แม่นครับ
พอมื้ออื่นสาวน้องสิตื่นแต่เช้าไปเอาปูเอาปลานำเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น ก็สั่งปลาเพิ่นไว้เนาะปลาส้มนำ
จ้า ปลาสมก็มีเด้อจ้าปลาสม
แม่นครับ
ปลาน้ำน้ำโดมเพิ่นเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสาวน้องสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงดอกจ้ามื้ออื่นเวลาสาวน้องไปเอามาแพ็คแล้วเนาะ
ครับ แม่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวราญกับสาวนงก็ ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ
จ้าจั่งพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าคลิปนี้บ่าวลงก็เอา
บ่าวนงกับบ่าวนง
มา ว่าน้องมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วหลังจากหายไปโดนเนาะ
<laughs>
มาลาก็สาวน้องลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ่าวล้านโอ้สาวล้าน
ไปครับบ่าวนง